นักเรียนเคยเปิดโทรทัศน์ดูการเมืองไทยไหมเคยเห็นไหมเคยเห็น นักเรียนมีความคิดเห็นยังไงกับการเมืองไทยปัจจุบันนี้ สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับครูนอกกรอบพันหายากนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้สอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับเด็กป .2 ครับส่วนตัวผมนะครับไม่ใช่สอนคณิตศาสตร์นะครับผมเป็นครูวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์ นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับหลังจากที่เด็กเรียนเสร็จแล้วหมดคาบนะครับผมมีความคิดว่าอยากจะสอบถามความคิดเห็นของเด็กว่าเด็กป .2 เนี่ยนะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอยากประกอบอาชีพอะไรนะครับและอีกคำถามหนึ่งนะครับอยากจะรู้ว่าเด็กป .2 เนี่ยนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับการเมืองปัจจุบันนี้นะตามความคิดของเด็กนะครับความคิดของเด็กไม่มีผิดไม่มีถูกตามภาษาเด็กนะครับถ้าใครชอบนะครับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวรอนะครับผมไปสอนก่อนนะครับเดี๋ยวหมดคาบนะครับเดี๋ยวจะลองถามความคิดเห็นของเด็กดูเดี๋ยวไปกันครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับวันนี้ผู้ชายล้วนนะครับหลังจากทำงานเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันนะครับว่าในอนาคตข้างหน้านะครับจะประกอบอาชีพอะไรแนะนำตัวก่อนนะครับแนะนำตัวเลยครับ เธอได้แหละแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ ชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อ เด็กชายผู้ผาแท้แล้วชื่อเล่นชื่อสตังค์ครับ
สตางค์ต่อไปครับ
โอ้แหละ
เธอไม่ถาม
ผมกินได้ของครับ ชื่อว่าไป
ชื่อตัวเองยังไม่รู้จักต่อไป
ไม่คิดว่าชื่อเล่นเด็กชายรัชธรรมนูญวัตถุกรชื่อเล่นชื่อริวครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนุชพลต่อครับคือชื่อเล่นชื่อเวียครับ
ต่อไปครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายศิลวุฒิแสนเท้าชื่อเล่นชื่อจิ๊กซอว์ครับ
จิ๊กซอว์ในอนาคตหนูจะประกอบอาชีพอะไรครับ
ยูทูบเบอร์ครับ
ยูทูบเบอร์เพราะอะไรมีไหม
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ ว่าเธอรู้จักยูทูบเบอร์ใครที่เธอชื่นชอบชอบดูสุดๆใครนะ
พี่แป้งครับ พี่แป้ง
พี่แป้งเขาทำช่องเกี่ยวอะไรอ่ะ
กับเกมครับ
เกมอ๋อ ต่อไป
นะครับ ผมเหรอครับ
ในอนาคตจะประกอบอาชีพอะไร
ยูทูบเบอร์ครับ
ยูทูบเบอร์เพราะอะไรอ่ะ
ผมด้วยโอ้ไม่รู้ครับ
เอ้า ยูทูบเบอร์ที่ชอบชื่นชอบ
พี่โพสครับ
พี่โพสมันเป็นช่องเกี่ยวอะไรพี่โพสเนี่ย
เกมเหมือนกัน
เกมส่วนมากเขาจะเกมอะไร
Free Fire
อ๋อ Free Fire ต่อไปครับ คนต่อไป
อยากเป็นหมอ
เป็นหมอหมออะไรหมอรักษาคนเนี่ย เพราะอะไรมีไหมลูกทำไมชอบเป็นหมอ
พ่อแม่ป่วยจะได้รักษา
รักษา นะครับโอเค มาต่ออีกคนหนึ่งไบโอ
บอลครับ
ฮะ
บอล
เป็นนักฟุตบอลเพราะอะไร อยากอนาคตอยากประกอบอาชีพเป็นนักฟุตบอล อยากรวย จริงนักฟุตบอลนี่ตอนนี้เป็นอาชีพนะมีได้เงินเดือนโอ้โหเยอะกว่าหมออีกนะครับขอบคุณครับต่อไป
เจอกูก็ไปเยอะ
อยากในอนาคตอยากประกอบอาชีพอะไรครับ
ยูทูบเบอร์ครับ
ยูทูบเบอร์เพราะอะไร
เพราะว่าได้เงินเยอะ
ได้เงินเยอะ ยูทูบเบอร์ที่ชื่นชอบมีไหม
อายุโอเคครับ
อายุโอเคมันเกี่ยวชอบเกี่ยวอะไรอะ
เกมครับ
เกมอีกละเกมเกี่ยวอะไรเนี่ย
เกมเยอะจัง Free Fire ครับ
Free Fire โอ้โหดูแต่เกมเลยเนาะ อันนี้มาเป็นกลุ่มเลยนะครับเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวก่อนนะครับชื่อจริงชื่อจริง ยังไม่รู้นะครับ อะไรนะ ชื่อเล่นค่ะ ชื่อยิ้มยิ้มโตขึ้นอยากประกอบอาชีพอะไร ยูทูบเบอร์เพราะอะไรอยากเป็นยูทูบเบอร์รู้ไหม
น้ำเปลือย
น่าเหมือนครูถามตอนเนี้ย ยังไม่รู้เคยดูไหมยูทูบเบอร์ที่ชอบมีใครบ้างรู้ไหมเคยดูมีใครบ้างอะ
มีเก๋ไก่
อะไรนะพี่ไก่ไก่ อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกที่ดูอะยูทูบเบอร์ที่ชื่นชอบในดวงใจที่ดูบ่อยๆอะ มีไหม
ต้องถามคุณค่ะ
แก้มรู้ไหม
อะคะ
อะไรที่เคยดูไหมยูทูบเบอร์ที่ชอบในดวงใจที่เคยดูอะมีไหม
มีค่ะ
จากพี่เก๋ไก่อะไรเก๋ไก่อะไรอีก มีไหม
เฮฮาทีวี
เฮฮาทีวีนะครับ ยูทูบเบอร์ที่กำลังฟังอยู่นะครับยังมี FC ท่านนะครับในโรงเรียนผมนะครับกำลังติดตามอยู่นะครับไงก็มาช่วยผมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ